โอ้โห เอาเลี้ยว เห็นยัง เห็นยัง เนี่ย โอ้โห น่าจะมีไซส์ครับผม โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ย ใหญ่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  มีไซส์แหละตัวเนี้ย โอ้ย อย่าหลุดนะลูก ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีครับผม กลับมาจากกรุงเทพ มีความคันมือครับ พามาตกหมึกหาดในยางกันครับวันนี้ ช่วงน้ำลงพอดีครับ วันนี้น้ำลงไวนะครับ บ่าย 2ก็ลงสุดแล้ว ไปดูกันดีกว่าครับ มีตัวหรือเปล่า คันไม้เหลือเกิน คันไม้คันมือ คันไม้คันมือเหลือเกิน ไป สวัสดีครับผม วันนี้ก็มารีวิวกันหน้าหาดกันเลยครับ คนที่คอมเมนต์ถามนะครับผม นานาที่คอมเมนต์เข้ามาถามว่าผม ช่วยรีวิวคัน BPO ให้หน่อย ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นประจำนะครับผม คัน BPO ตัวนี้ สวยนะครับ รูปลักษณ์ แล้วก็ ขนาดก็ประมาณ 8.6 ฟุต ก็คือ สำหรับคนที่ชอบ เล่นเหยื่อเล่นโยประมาณสัก 2.0 2.2 อะไรเนี่ยครับ ไม่เกิน 2.5 เนี่ย ผมแนะนำเลยตัวนี้เซนส์ดีมากครับผม คือ 2.5 มันก็ตีได้ปกตินะ แต่ผมชอบสุดๆก็ผมชอบตี 2.2 2.5 นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็ แนะนำครับผม ส่งเหยื่อไกลแล้วก็เซนส์ดีด้วยครับ คือปลายมันจะไม่แข็งไป มันจะกำลังดีครับผม แต่ก็ไม่อ่อนไปครับ เคยแอบเอาไปลองตกปลาช่อนดูแล้วนะ ไม่มีปัญหาครับผม ใช้ได้เลย เนี่ย มันก็ส่งเหยื่อได้โอเคครับผม ผมชอบตรงที่เซนส์มันดีครับ หมึกเล็กๆอะไรจับนี่รู้สึกหมด แต่ไม่ได้อ่อนไปขนาดว่าเนี่ยดูระยะปลายคัน แบงค์มันจะสวยครับ ตัวนี้ผมใช้มานานแล้วครับ เป็นคันที่2ที่ผมซื้อมา ยี่ห้อนี้ ไปเล่นยี่ห้ออื่นไม่ได้แล้ว ถ้าถามว่า กับราคาคุ้มไหม คุ้มนะครับ คุ้มมาก ไปเล่นตัวแพงๆไม่ค่อยเป็นกับเขาครับ ถ้าถูกๆคุยกันได้ ขอบคุณสำหรับคำถามนะผมที่เข้ามาคอนแทคเข้ามาพูดคุยด้วยกัน ก็ ผมจะรีวิวจาก สิ่งที่ผมใช้เองนะครับ อ่ะไหนๆก็มารีวิวลองดูครับ จะมีตัวกัดบ้างหรือเปล่า โอ้โหเอาเลี้ยว เห็นยังเห็นยังเนี่ย โอ้โห น่าจะมีไซส์ครับผม โอ้โห โอ้เอาอยู่ไหมเนี่ย โหใหญ่นะใหญ่ใหญ่
Wow.
หมึกไหมวะ น่าจะหมึกครับ แต่ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า มีไซส์อยู่ครับ เฮ้ย ถุง เดี๋ยวนึกว่าหมึก เฮ้ย ไม่น่าไปเกี่ยว สิ่งเลย ไม่ ติดถุงแล้วรอบนี้ต้องติดหมึกเลยดิ ถุงอีกแล้วเหรอ เอ้ยได้แล้ว จุกรู ไม่ใช่ถุงนะจ๊ะอุ๊ย เกือบไปครับ นี่แน่ มาแล้วครับแต้มแรกกับยามาตัวร้าย <laughs> โอ้ยจะกัดจะกัดจะกัด นี่ไง กินยามาตัวร้ายนะครับผม เนี่ย คือยามาเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเป็นที่ สีหรือ body นะครับผมว่ามันจะเป็นน่าจะเป็นที่ action มากกว่า ที่ผมแนะนำคือผมว่ามันตกง่ายนะแบบ น้ำตื้นๆแบบ มีโอกาสเกี่ยวหินนะยามาจะมีโอกาสน้อยนะครับพูดถึง เรื่อง action ที่มันจมลงไปเนี่ย ผมว่าหมึกน่าจะจับ action มากกว่าครับ เป็นส่วนมากนะครับ มาเอาใหม่ ดูว่าจะมาอีกหรือเปล่า บอกแล้วติดถุงแล้วต้องมีหมึก มาดูครับแต้มที่2ยังมีไหม เซนดีนะครับเมื่อกี้มันจับมันไม่ได้พาวิ่งพาอะไรเลยนะเมื่อกี้มันจับนิ่ง ถ้าเป็นคันหวีดแข็งๆจะดูยากหน่อย เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วหมึกสปีดนี่แน่ ไม้ต่อไม้อีกแล้วจ้า แล้วครับยามาตัวนี้ไม่ผิดหวังครับผม ครับแต้มที่2แล้ว รู้สึกจะมากัดใกล้ยัง อ่ะ มันๆครับวันนี้ มารีวิวให้ดูกันเส้นลาย ส่วนรอกนี้ก็คือที่ผมใช้นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ ใช้ดีมากครับผม Next Safe Shimano ราคาก็ไม่ตึงครับ ราคาไหวอยู่ครับ ใช้ดีครับตัวนี้ คือใครที่ว่าสนใจนะครับผมก็เข้าไปเลือกดูกันได้ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ของผมนะครับ ผมจะจัดคอลเลกชันเอาไว้แล้ว มีทั้งโยแล้วก็ คันแล้วก็อุ้ยเหมือนจะตามมากัด โดนตามมากัดใกล้ๆเลย นิดเดียวนิดเดียว แม่นนะเราอะ นี่นะครับ แต้มที่3คือสำหรับคนที่ สำหรับนานาที่สนใจนะครับผมจะดูโยตัวที่ผมใช้อยู่หรือว่า เป็นคันหรือว่าเป็นรอกนะครับผมจัดไว้ให้ในคอลเลกชัน มีหน้าร้านคอลเลกชันโอ้ยโอ้ยกัดกัดโอ้ย ได้เลือดแล้วครับ โอ้ย โดนแล้วครับ ว่าแล้ววันไหนไม่โดนกัดนี่ไม่ใช่อ่ะมาตกหมึกโอ้ย เจ็บนะครับหมึกกัดอ่ะ ไม่บายอครับเจ็บจริงๆ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นเลือดอ่ะ ครับ3แต้มไม้ต่อไม้ครับมากัดใกล้ๆหมดเลยอ่ะ เอาใหม่นะครับ สำหรับคนที่นาๆที่สนใจจะดู คอลเลกชันของผมก็เข้าไปกดใน ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับผมลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ใน TikTok ได้เลยครับ โยก็คือผมจะคัดโยที่ผมใช้แล้วผมชอบนะครับแบบใช้แล้วหมานนะ จะแนะนำเลย เหมือนจะเริ่มมาจุกกระดุกจุกกระดิกอีกแล้ว ไซส์ตึงๆยังไม่เข้ามานะครับวันนี้ยังไม่เห็น ตึงๆนักตัวดีวะ ตามมากัดด้านหน้าหมดเลยครับหมึก มีตัวตามบ้างหรือเปล่าดูอันนี้ ลองดูฝั่งนี้มั่งครับ แถวนี้หมึกจะอยู่น้ำตื้นนะครับไม่จำเป็นต้องลงไปลึกเลย เนี่ยผมอยู่น้ำเทียมเอวเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ คอเดียวกันนะครับสายเดียวกันที่เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ก็มีอะไรแนะนำกันได้เลยครับผมก็ไม่ใช่ ไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่ครับ พอหากินได้ครับ เข้ามาติดตามเป็นเพื่อนกันดีกว่าครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเผื่อว่ามีโอกาสจะได้ไปตกด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามเข้ามาแล้วนะครับผม จะตั้งใจหาคอนเทนต์ดีๆครับอุ๊ย โดน มาแล้วครับแต้มที่ 4จุกลู
Wow.
เจอแต่ไซส์มินิมอลครับ ไอ้ยาโดนแล้ว จัดว่าแจ่มครับ มีกัดครับมีกัดมีกัดแสดงว่ามีตัว โดน ยิงแม่นจริงๆนี่ มันเต็มที่5แล้วหรือว่าเต็มที่6แล้วไม่รู้ ไป พอ เอาอีกแล้ว เอ้ย มากัดใกล้ๆเลย อื้อหือ เละ อยู่หลายทำงานแล้วครับวันนี้ แล้วอยู่เนี้ยไม่พลาดครับผม <laughs> ไปกัดกันต่อครับ ตกหมึกนี่คือชั่วโมงบินมีน้อยครับผม เดี๋ยวฝูงมันไปก็เงียบแล้ว อ้าวไปโดนสาหร่าย อุ้ย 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 อุ้ยใหญ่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  มีไซส์แหละตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้ย อย่าหลุดนะลูก ดูดิ ดูดิทุกคน ตึงไหมอ่ะแบบนี้ตึงไหมอ่ะ เต็มเต็ม เอ้ย มีตัวตึงแล้วเว้ย ไม่ผิดหวังครับยามาครับ กินน้ำตื้น ลงไปเลยลูก โอ้อย่างน้อยวันนี้มีตัวตึงให้ดูครับ ลองซ้ำไปดูครับผม เฮ้ยเฮ้ย ขอตึงขอตึงอีกตัวขอตึงอีกตัว นี่ครับก็กลับมาแล้วนะครับผม ไม่ไหวครับปวดท้องหิวข้าว นี่ก็ได้มา8แต้มนะครับ1 2 3 4ตัวนี้ตัวใหญ่เลย 6 7 8 8แต้มดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่กัน นี่นะครับเฉดสียังวิ่งอยู่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย7 ขีดครับ ก็ มาชั่งตัวใหญ่ครับผมเพียวๆดูครับ น้ำหนักเท่าไหร่